และการซ่อมเครื่องของจอห์นเดียร์สามสูบนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องยนต์รหัสสามศูนย์สองเก้าของจอห์นเดียร์นะฮะบอกเลยว่าซ่อมง่ายมากและนี่คือสภาพของปลอกสูบและลูกสูบที่เราจะมาซ่อมในวันนี้นะครับนั่นก็คือรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์นั่นเองนะฮะ วิธีการถอดก็ไม่ยากครับเพียงแค่เรามีเครื่องมือพิเศษของเราที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะถอดตัวปลอกสูบออกนะครับหลังจากเราเอาลูกสูบออกหมดกันแล้วนะฮะ บอกได้เลยว่าการมีปลอกสูบแบบนี้นะครับ ถือได้ว่าเขาเรียกว่าปอกเปียกนะทุกคนปอกแบบนี้เขาเรียกว่าปอกเปียกเราจะค่อยๆดึงมันขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับจนครบทั้งหมดสามสูบกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง บอกเลยว่าง่ายนิดเดียวครับการถอดลูกสูบออกมานะครับ ช่างของผมก็จะหมุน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 ฮะอาจจะใช้เวลาหน่อยในการหมุนครั้งนี้นะครับ นี่นะฮะสภาพของการหมุนถอดปลอกออกมาจนเสร็จสิ้นนะครับสภาพปลอกก็จะมีคราบสนิมติดอยู่ซึ่งคราบสนิมที่ติดอยู่แบบนี้นะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าน้ำนะครับน้ำเปล่าน้ำล้วนๆน้ำเพียวๆเลยเกิดคราบสนิมนะฮะ ทางที่ดีนะครับเราควรใส่น้ำยาหล่อเย็นจากจอห์นเดียร์นะครับจะหมดปัญหาเรื่องของคราบตะไคร่คราบสนิมที่เกิดออกมาในลักษณะนี้นะฮะ และเรามา unbox อันแกะกล่องกันดูดีกว่าว่าชุด maintenance ของจอห์นเดียร์สามศูนย์สองเก้านั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยเลยนะฮะชิ้นแรกก็คือปลอกลูกสูบนะครับ นี่ปลอกใหม่ๆเลยนะฮะทุกคน จะมี mark อยู่นะครับและต่อมาครับคือลูกสูบนั่นเองนะครับมีพร้อมแหวนแล้วก็พร้อมสลักมาด้วยนะครับทุกคน เรียกว่าของใหม่มาเป็นชุด kit set เองครับ และอีกอันนะครับนั่นก็คือนะครับยาง liner นะครับในชุดนะฮะจะประกอบไปด้วยปลอกสูบลูกสูบแหวนสลักลูกสูบแล้วก็ยาง liner นะครับ อีกอันอันต่อมาที่เราทำเสริมให้กับลูกค้านั่นก็คือครับชาร์ปอกนะครับชาร์ปอกนะฮะตัวนี้นะครับเป็นชาร์ปอกของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สามศูนย์สองเก้าต่อมาก็เป็นชาร์ปก้านนะครับ สำหรับ รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สามศูนย์สองเก้านั่นเองนะครับบอกเลยว่าใช้ของแท้ของจอห์นเดียร์ล้วนๆนะฮะ นี่ที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งนั่นก็คือ ซีลข้อเหวี่ยงตัวหลังนะครับทุกคนทำเครื่องทุกครั้งนะครับผมแนะนำเลยว่าให้เปลี่ยนทั้งซีลข้อเหวี่ยงตัวหลังแล้วก็อันนี้คือตัวเล็กๆนี่คือตัวหน้านะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ อันนึงฮะนี่คือแหวนกันหลุนด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็เตรียมการประกอบเจ้าตัว ลูกสูบนะครับกับชาร์ปนะครับเข้ากับเจ้าตัวประกับของก้านสูบนั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะฮะหลังจากนั้นเราก็นำปลอกสูบเข้ามาอัดเข้าไปที่เดิมนะครับเข้าไปยังเสื้อสูบนะฮะนี่เสื้อเครื่องเป็นไงบ้างนะครับเงาวิบวับนะครับไม่ต้องคว้านปลอกลูกสูบใหม่นะครับแค่ดึงมันออกมาเฉยๆนะครับนี่คือข้อดีของปลอกเปียกนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็นำลูกสูบนะครับประกอบเข้าไปยังปลอกสูบตัวใหม่ที่เราอัดเข้าไปนั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่าง่ายนิดเดียวนะครับในการทำเครื่องให้มันฟิตเหมือนใหม่นั่นเองของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์คันนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์จอห์นเดียร์สามศูนย์สองเก้านะครับสามารถใช้ชุด kit set นี้ได้แบบง่ายดายนะฮะท่านใดสนใจนะครับอะไหล่รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็สามารถติดต่อได้ที่ไทไทแทรกเตอร์ได้ทุกช่องทางนะครับ ทีนี้นะครับเรามาลองกันดีกว่าว่านะฮะ เจ้าตัวเครื่องยนต์ที่เราทำเสร็จมาแล้วเนี่ยเสียงการใช้งานมันจะเป็นยังไงนะครับ
อีกรอบหนึ่ง โอเคเรียบร้อย